ครับ <coughs>
เริ่มเลยไหม
อ่ะ
ค่ะจิรายุวันนี้เห็นว่าสปิริตแรงมากตั้งแต่เช้า
ได้จ้ะ อะไรนะครับ
เอา
สปิริตแรง
สปิริต
อ๋อ
มากตั้งแต่เช้า
แรงมากตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ ๆ ก็ อย่า อย่าไปคิดถึงมัน อย่าเราก็อย่าไปคิดว่าเรา
เออ ป่วย
อ่า ไม่ ผมไม่ได้ป่วยผมผมไม่ได้ป่วย
ไม่ป่วยใช่ไหม
ผมไม่ได้ป่วย มัน เมื่อคืนก็เหมือนเดินทาง อะไรอย่างงี้เฉย ๆ ครับ
อ๋อแค่นอนไม่พอ
ใช่ๆ ๆ
พักผ่อนไม่เพียงพอเหรอหรือไง
แล้วก็ตื่นเช้า นอนดึกตื่นเช้ามันก็เรื่องปกติ
อ่า
ช่วงนี้รับงานเยอะเหรอคะ
ใช่ ไม่ครับ มันแค่จังหวะเมื่อเช้าเฉย ๆ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็น้อยลงแล้วครับ
อ่า
เพราะว่าปิดกล้องเนี่ย เรื่องเข็มซ่อนปลายก็ปิดไปเรื่องหนึ่งแล้ว
อืม
ก็มันก็จะสบายขึ้นเยอะ ตอนนี้ก็รอดูผลงาน
อืม
ตรงนี้ก็โอเค ได้ ได้พลังใจคืนมา
อ่า
อา มันก็เราก็ทำงาน แต่ว่าผมโอเค ผมแค่ง่วงเฉย ๆ ครับตอนนี้
แกง่วงโอเคไม่ไม่ได้แวะไปหาหมอหรือว่าไป
ไม่ได้ไปหาหมอหรือไปอะไรเหรอคะ
อ๋อ แวบ ๆ หมอฟัน
อ๋อ
ครับ
จริงหรือเปล่าหรือมุก
หมอฟันใช่
อ่า
อ๋อเหรอ
ๆ ครับ
อ่าเรียกว่าก็คือยังได้นะ
ครับ
ยังได้นะตอนนี้ยังได้
ได้ครับ ๆ ไม่มีปัญหาครับ
โอเค
ครับ
อ่า
หลังจากนี้ต้องกลับไปฟิตร่างกายหรือยังไงไหมคะให้แบบ
อ่า ก็ผมจริง
กระชุ่มกระชวย
ๆ ผมก็ ผมว่าช่วงนี้ผมก็โอเค
อ่า
อืม
จริงมันก็นอนพอแหละปกติ แต่ว่าแค่เมื่อคืนเฉย ๆ ครับ
แค่เมื่อคืน
ไม่มีอะไรเลยครับ ผมโอเคทุกอย่างเลยครับ ผมแค่ง่วงครับตอนนี้
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
อย่างคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้แน่นไหมเก้า
เลย
คอนเสิร์ตเหรอครับ
อ่า
ก็ยังจ้างได้อยู่ครับ
อ่า
ใช่ครับ ก็ อ่า ก็มี มีส่วนใหญ่เป็นพวก festival หรือว่าเป็นงาน งานของสายทางของพวกผม อะไรอย่างเงี้ยครับ
แบดบาบูน
ใช่ Badbaboon ก็ ก็จะแบบ อ่า คนชอบมัน ๆ หน่อย แต่ว่าถ้า
อ่า
ถ้าจะจ้างก็เล่นได้หมดครับ ฮิปฮอปก็เล่นครับ
ได้ทุกแนว
ใช่ครับ ได้ทุกแนวครับ
โอ้โห
แต่ถ้าเพลง เอ่อ ยาก ๆ หน่อยก็ ฝากเคลียร์ค่าลิขสิทธิ์ให้ด้วยแค่นั้นเอง
<laughs>
ได้ครับ
แต่ตอนนี้คิวยาวถึงสิ้นปีอะค่ะเก้า
โอ๊ย ไม่ ไม่ขนาดนั้น ว่างอยู่ ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ใช่ ก็ช่วงนี้ก็ถ่ายหนังครับ
เออ
แล้วก็ช่วง อ่า มันก็จะมีวันว่าง มีช่วงกลางคืนก็เล่นได้ครับ
เธอทำงานหนักอะตรงเนี้ยเนาะ
อ๋อ ก็ นิดหนึ่งครับ
อ่า
มัน <tsk> แต่ว่าเดี๋ยวถ้าผ่านช่วงประมาณ เดือนสอง เดือนนี้ไปก็ มันก็จะเบาลงแล้ว
อ่าเพราะว่าเป็นหนัก
คือก่อนหน้านี้มันเป็นพวกโควิด อ่า ที่ ที่มันเลื่อนมาชน ๆ กัน ครับ
ก็เลยมากระจุกอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ๆ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มค่อย ๆ น้อยลง ๆ แล้วเราก็จะสบายขึ้นเหลือทีละเรื่อง
ลง
อะไรอย่างเงี้ย เพราะผมจะชอบทำทีละเรื่องอยู่แล้ว ถ้าเป็นปกตินะครับ
เราไม่ชอบรับงานซ้อนอยู่แล้วเนาะมันใช้พลังงานเยอะเนาะ
เออ ใช่ ๆ ๆ เราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นด้วย
เออ
ครับ
แต่ไหวเนาะเพราะกำลังใจจากวีดีมาก
โอ๊ย ดี ใช่ ก็หนักพอกัน
เออ
ก็เขาก็เข้าใจเรา แล้วเราก็เข้าใจเขา เพราะว่าก็ จริง ๆ ก็ทำงานหนักทั้งคู่แหละครับ ใช่ครับ
ที่ผ่านมาจูนกันยังไงเวลาต่างคนต่างทำงานเยอะๆอย่างเงี้ย
ก็ ก็เข้าใจ แล้วก็คุยกัน แล้วก็ถ้าจะไปเที่ยวไปไหนที่เราจะใช้วันว่างร่วมกัน เงี้ย ก็อาจจะ อาจจะต้อง แพลน หน่อยแค่นั้นเอง
อ่า
เนี่ยล่าสุดก็เพิ่งไป ไปเที่ยวมา ใช่
อ่า
มันก็โอเคครับ
อ่าไปทริปอะไรที่ผ่านมา
ไป ไปฝรั่งเศสครับ
อ่า
แหม ผม
อ่า
ครับ แล้วผม แล้วผมก็ไปอังกฤษต่อ
สนุกไหม
ไปทำงานต่อใช่ครับ
อ่าอ่า
หลายๆคนแอบแซวทริปที่ ขี่คอเราคอนเสิร์ตอะไร
ครับ ครับ อืม
เป็น moment แฟนเหรอไง
ก็นั่นแหละ ก็
moment นะนานๆมาที
มันก็ต้องมีกันบ้าง มันก็ต้องมีกันบ้างนะ
เออ แต่เขาแซวตัวเองว่าหน้าเขาไม่ได้เลยลงรูปอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้
เออ
สวยครับ ดูดี ดูดี
อยากให้เขาขึ้นคอ
เออ อะ
ครับ
ชมคอนเสิร์ตเหรอคะยังไง moment นั้น
ไม่ก็ ก็ตัว แหม เราก็ตัวเล็กอะนะ
เออ
เออ
ก็แบกไหว
ก็คนเอเชียอย่างเรานะ ไปเจอพี่ๆสไตล์ยุโรปเขาก็จะตัวใหญ่กันหน่อย
เออ เอาเรา
มันก็อาจจะมีบางเพลงที่มันมองมองไม่เห็นอะ คือเราก็อยากดูอะไรอย่างเงี้ย คือผมผมอะพอจะเห็นอยู่ เพราะว่าผมเขย่งอะผมยังพอได้
เออ
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าผู้หญิงเนี้ยตัวเล็ก
แต่เขาไม่เห็น
อ่า
ต้องขี่คอ
อ่า
เหมือนเหมือนเขาไปแซว
มันถึง อะไรนะฮะ
เหมือนเขาไปแซวด้วยตั้งชื่อหนังเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
หนังเรื่องอะไรครับ
รูปนั้นแหละรูปรูปพี่วี
อ๋อ ไม่ผมแซวแบบเหมือนชัตเตอร์อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีอะไร เออแซวเฉยๆแต่ก็
อ่า อืมทริปนี้ไปนานไหมเก้าไปนานไหมทริปนี้
ไปเที่ยว ครับ ก็ประมาณสิบวันนะ แล้วผมก็ไปสิบวันทำงานต่อ
อ๋อก็เที่ยวด้วยทำงานด้วย
มันก็ผมผมก็ไม่อยู่ไทยเลยยี่สิบวัน
แล้ววีกลับมาก่อนอย่างเงี้ยเหรอเลย
ครับ ใช่ครับ เขาก็ทำงานเขา ผมก็ไปทำงานผม
เห็นช่วงหลังมานี่วีแบบว่าเวลาออกคอนเสิร์ตเดินสายคอนเสิร์ตนี่เขาจะแบบเซ็กซี่แบบเป็นพิเศษนะเธอ
อาใช่ๆแต่คือผมว่าเขาก็เขาก็เขาก็เป็นสไตล์เขาอยู่แล้วนะ
เออ เออ
อืม
เต้นพริ้วขึ้นนะช่วงนี้
หมายถึงหมายถึงวีอะเต้นผิวคุณ
ไปถึงวิวเออ
โอ๊ยผมผมก็เต้นพลิ้ว
<laughs> ได้เหรอ
ผมก็ไม่เบา
จริงเหรอ
ใช่แต่ไม่ค่อยมีคนเห็นผมเต้นเท่านั้นเอง
จริงเหรอ อ่
เออ
ครับ
าแล้วเป็น
มี
step ยังไงเวลาเต้นอ่ะ เพราะว่าผิวเป็น step ไง
เออ
ต้องให้เขาสอนไหม
เขาสอนเขาเขาพิ้วไง
ไม่ ไม่เราก็เราก็ดูดูแล้วเราจำเอา
ได้แล้ว
อ๋อโอเคแล้วว่าช่วงนี้ช่วงนี้
ได้จ้ะ
happy เนาะความรัก
ปกติครับ
แต่เราไม่มีเบรกเขาเรื่องแบบว่าโชว์แบบเซ็กซี่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ไม่มีเลยไม่มีเลย
อ่า
สบายชิล
เคารพการทำงานของกันและกัน
ครับ โอ๊ยก็เขาก็ทำงานเขาก็มีความสุขเขา
อืม
แล้วก็มันก็เป็นเป็นการเขาคิดมาในหัวเขามีภาพเขาตัดสินใจได้เองเขาโตแล้วเขารู้ว่าเขาอยากทำอะไรไม่ทำอะไร
อ่าโอเคค่ะก้าวขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ